โซลาร์เซลล์มีกี่ระบบครับ
เป็นคำถามที่ดีครับ ระบบโซลาร์เซลล์มีทั้งหมด 3 ระบบนะครับ ระบบแรกแบบ on grid นะครับ เป็นระบบที่ต่อกับการไฟฟ้าโดยตรง เหมาะสำหรับลูกค้าที่ใช้ไฟในช่วงกลางวัน เช่น บ้านพักอาศัย โรงงาน ถ้ามีไฟส่วนเกิน เราสามารถขายไฟให้กับการไฟฟ้าได้ หรือถ้าไฟไม่พอเราสามารถนำไฟจากการไฟฟ้ามาใช้ใหม่ได้ ตัวนี้ถ้าการไฟฟ้าไฟดับเราก็จะดับไปด้วย จะเป็นการเชื่อมโยงกับการไฟฟ้า ระบบที่2นะครับเป็นระบบ off grid จะเป็นระบบที่แผงโซลาร์เซลล์ต่อตรงกับเครื่องใช้ไฟฟ้าเลย โดยมีแบตเตอรี่แยกออกมา เหมาะสำหรับพื้นที่ห่างไกล เช่น ไร่สวนที่อยู่ไกล ตัวเนี้ยจะไม่เชื่อมกับการไฟฟ้าเลย แผงโซลาร์เซลล์จะรับพลังงานและแปลงมาใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าเลย หรือว่าจะสามารถเก็บใส่แบตเพื่อใช้ในเวลากลางคืนได้ สุดท้ายนะครับเป็นระบบไฮบริดจะสามารถผลิตไฟฟ้าได้ตลอดทั้งวันจะคล้ายๆกับระบบ on grid เลย แต่จะมีแบตเตอรี่เพิ่มเติมนะครับ ระบบไฮบริดจะสามารถผลิตไว้ใช้เลย ผลิตไว้เก็บหรือขายคืนให้กับการไฟฟ้าได้ แต่ระบบไฮบริดจะมีต้นทุนสูงนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะต้องลงทุนด้านแบตเตอรี่เพิ่มเติมครับ SGE Energy.